ส่องภาพวัยเด็กศรีริต้าที่ตอนนี้กลายเป็นสะใภ้หมื่นล้านไปเรียบร้อยแล้ว เป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเดนมาร์กสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 สำหรับศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช โดยเธอนั้นได้เข้าวงการตั้งแต่อายุ 13 ปี ระหว่างไปเล่นไอซ์สเก็ตที่เวิลด์เทรด มีโมเดลลิ่งมาขอถ่ายและให้ไปแคสงานโฆษณา ได้ถ่ายโฆษณายาทำความสะอาดหน้าซีบรีซ ชุดสนธยาไปไหน ค่าตัวเป็นหลักแสนในสมัยนั้นถือว่าเยอะมาก และเริ่มเล่นละครกันตนาเรื่องแรกสะพานดาวคู่กับศุภวัฒน์ อ่ำประสิทธิ์ ทางช่อง 7 มีฐาปกรณ์ ดิษยนันทน์เป็นผู้กำกับ จากนั้นก็เล่นละครกับบอสแคสเรื่องน้ำใสใจจริงทางช่อง 3 และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดบอสแคสผลงานที่ผ่านมาได้แก่ จันเอ๋ยจันเจ้า ข้ามฟ้าเฉือนคม ผลงานรวมระหว่างช่อง 3 กับทีวีบี เรื่องนี้มีชื่อเสียงในฮ่องกงด้วย และสำหรับชีวิตส่วนตัวนั้นศรีริต้านั้นได้เข้าประตูวิวาห์กับกรณ์ ณรงค์เดช นักธุรกิจหมื่นล้านของประเทศไทย และมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้ว1คน นั่นก็คือน้องกวินนั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ